สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราอยู่ที่เมืองพัทยาแล้วเราอยู่กับแบงกี้ เย้นะครับ
สวัสดีครับผมแบงกี้ครับผม
วันนี้นะครับเราจะมาตามรอยแบงกี้
ครับ
ลุยกินพัทยาด้วยงบ 50 บาทลองพาผมไปหน่อยผมดูกินแล้วแบบโหอร่อยมากผมอยากลองมากแล้วผมอยากรู้ว่า50
ไปยัง
บาทได้จริงเปล่า
จริง50 บาทนี่ไม่ใช่ว่าทุกร้านนะร้านละ50 บาทแต่บอกเลย
ร้านละ 50 บาท
ใช่แต่บอกเลยว่าที่จะพาไปเนี่ยที่จะเด็ดๆอวบๆแน่นๆ
ขาวๆนี่ร้านเหล้า <laughs> ร้านอาหารหรือร้านอะไร
ขาวๆ50 บาท อะไร ร้านอาหารแถวนี้มีเยอะเดี๋ยวพาขับเทสลาไป
นี่ครับวันนี้พี่นุจะได้นั่งเทสลาเป็นครั้งแรก
นั่งเทสลาเลย จริงปะเนี่ย
จริงไม่เคยนั่งเทสลามาก่อนเลย
ไปครับผม ไปเลยเดี๋ยวเราเริ่มที่หาดก่อนแล้วก็ไปซอยร้านก๋วยเตี๋ยวร้านลับนะดีกว่าไหม
มีร้านลับด้วย
มีร้านลับด้วยวันนี้ไป
อวบๆขาวๆมาถูกแล้วเว้ย
แน่นๆมา ไปดีกว่าแต่โดนรถชนตูด
ไปครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่บนเทสลากันแล้วนะครับโอ้โหครั้งแรกเลยนะครับที่ได้นั่งเทสลาแล้วตอนนี้เราอยู่ที่เมืองพัทยานะครับ นี่ เทสลาเนี่ยซื้อมาเขาให้โน้ตบุ๊กมาเครื่องนึงเหรอครับ
ใช้ iPad
iPad
เครื่องนึงครับผมทำได้ทุกอย่างในนี้ สั่งอะไรได้หมดเลยครับผมดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนี่มีเกมให้เล่นด้วยนะปรับแอร์ปรับให้ร้อนไหมร้อนไหมปรับแอร์เข้าตัวหน่อยแอร์เบอร์อะไร
อ๋อนี่มาแล้ว
ใช่
ทีมงานเราก็ มาครบ
ครบครับ
นี่อ้าวมีใครเคยนั่งเทสลามาก่อนบ้างไหม
ไม่เคยครับ
เออ
มันเป็นบุญตูด
ครั้งแรกเทสลานี่เขาจะประหยัดนิดนึงนะครับหลังคาเขาจะ
ไม่มี
ไม่มี
มีหรือเปล่า
เอากระจก
เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันก่อนเลยครับ
นี่แหละแถวนี้นะครับผมแถวจอมเทียนที่นี่เรียกว่าหาดจอมเทียน
ตรงนี้
ดูดิหาดสะอีไหมครับ หาดไอ้หาดมันจะสะอาด
สะอาดโห
หาดสะอาดหาดสะอาด
โอ้โห
พยายามปรับปรุงใหม่แล้วน่าเที่ยวนะครับผม
A few moments later.
ถ่ายรอเลยครับตอนนี้
นี่ เดี๋ยวเรา
นะครับ
โบก่อนจอดครับผมจอดเลย นี่เราเจอแล้วครับผม ร้านแรกเลย กระเพาะปลาคนละถ้วยครับผมถ้วยหนึ่งคนละถ้วยครับผมทำเลยครับทำเลยเร็วเดี๋ยวเทศกิจมาเดี๋ยวดูให้ เร็ว
เคยเห็นในรายการกินปลาหมึกกินอะไร
เคยเห็นใช่ไหม ใช่ ดูทำเลยเร็วทำเลย ตอนนี้เหลือเวลาอีก3 นาทีเดี๋ยวเทศกิจจะมาครับผม
ตอนนี้เราอยู่กับกระเพาะปลาธรรมดา50พิเศษ70งบเราพอดี50 บาท
ใช่ 50 บาท
นะครับ
เดี๋ยวสแกนก่อนเดี๋ยวสแกนให้ลุงก่อนเดี๋ยวเทศกิจมาเฮ้ยดูดิได้คนเยอะ50 บาท อันนี้อร่อยไม่ต้องปรุงใช่ไหมลุง โอเคกินอย่างนี้แหละไปนั่งกินริมหาดกันดีกว่าไปหาดใหญ่ หาดสะอี เฮ้ยหาดสะอาดแล้วก็ใหญ่
อย่าผวนนะครับ
แต่ผัวนะหาดสะอาด
เนี่ยเวลาช่องเขาเขาไม่ได้พูดไงเขามาใส่ในช่องเราหมด
ชอบไงเก็บกด
เก็บกดครับ
เลยดีกว่าโคตรชิว เฮ้ย ดี ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ
ได้นะอร่อยด้วย
เฮ้ย50 บาทเยอะอยู่นะอิ่มไหม50 บาทอิ่มไหม
อิ่มดีครับเนี่ยได้เยอะอ่ะ
ใช่ทั้งเส้นทั้งเลือดทั้งน่องไก่
เฮ้ยอร่อยอร่อยแบบนี่ไม่ได้ปรุงเลยครับ
เปิดได้สวยวันนี้
โอ้กินคำใหญ่มาก กินแบบสะใจมาก
โอ้ยเส้นไปแล้วเส้นปิวเส้นปิวโอ้ ไปกินนี่เสร็จแล้วไปร้านอื่นต่อจะมีอีกประมาณ10 ร้านอ่ะ
โอ้โห ไปเจอที่พัทยานะร้านลุงเมื่อกี้นะโอ้อร่อยจริงนะครับ ร้านแรกผมก็ประทับใจเลยเนี่ย
ใช่เฮ้ยลงไปกินในทะเลไหม
แค่นี้พอก่อนครับ
เอาละพอเหรอ
เดี๋ยวไปร้านอื่นไม่ได้
เราไปหาต่อ เฮ้ยเนี่ยเจอพ่อค้าพ่อค้าพ่อค้า จอดก่อนครับจอดก่อนจอดก่อน เขาจอดอะไรวะเขาไม่ได้ขับรถดีกว่า ขายยังไงครับลุง
อันนี้35 บาทค่ะ
35 บาท
เอ้า
3 ถ้วย 100
ไม่เกินงบ50
เออผมมีงบ50เอาหนึ่งถ้วยได้ไหม
ได้
35นะเอากุ้งครับผม มีน้ำเต้าไหม
กุ้งก็35เหรอ
จ้าราคาเดียวกัน
นี่
ร้านที่2
ได้แล้ว ไม่ถึง50ด้วยเป็นไง
35 บาท
บอกเลยพกเงินมาแค่50ก็อิ่มได้พัทยานะ โอ้โหแม่ง ตรงไหนจะตากลมนานไปก่อน ลุงมันเหนียวไงลุงนะ เฮ้ยกินแก้ขัดได้อยู่
เพราะว่ามันไม่ได้แพงมาก
เออ เฮ้ยข้างในมีหัวมันด้วยนะกุ้งเลยกุ้งหัวมันรสชาติดีแต่แป้งเหนียวนิดนึง นะถ้าเกิดใครหิวหิวตาลายเนี่ยเรียกได้นะครับผม
ต้องตาลายด้วยนะโอ้โห
มาร้านอื่นต่อ
เอาแล้วมาร้านต่อไปครับผม
ส้มตำหน่อยไหม
ส้มตำไก่ย่าง50 บาทกินได้ไหมครับ
ได้นี่เลยสบาย
ได้ 50 บาท
เอาตำอะไรมีปูปลาร้าตำมะม่วงเอาตำอะไร
แต่จริงปูปลาร้ากินบ่อยแล้วตำมะม่วงนะ
เออกินอะไรเปรี้ยวๆเนาะเอาเปรี้ยวๆแซ่บๆครับ
ฮะ
ตำมะม่วงหนึ่งที่ นี่ร้านนี้เด็ด
นายกเหรอครับ
ร้านนายกครับผมเฮ้ยเรียกนายกหน่อย
มาอีกร้านแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับร้านนายกเมืองพัทยา
50 บาทกินได้ไหมครับ ได้นะครับ
50 บาท50 บาท
ปกตินี่ขายยังไงอ่ะแบบ ชุดละ 40เอา50
ให้เอา50เลย
บาท
อย่างละ50 บาท จัดไปอันนี้เขาน่าจะเทเลยไหม
เทใส่เลยเหรอพี่
เออเทใส่เลยเนี่ยนิดนึงโรยหน่อยโรยหน่อยนี่
รวมกันไปเป็นเมนูใหม่ไป
เทที่เหลือกินแก้เผ็ดหน่อย นี่ครับตำมะม่วง50 บาทเฮ้ยน่ากินอยู่นะเยอะอยู่นะเยอะไหม50 บาท
เยอะครับเยอะ
ผมโคตรเปรี้ยวปากอ่ะ
เดี๋ยวผมขอลองบ้างครับ
เอาเลย
อืม ยังไม่ได้นะยังไม่ได้นะต้องอย่างไงครับขออีกทีได้ไหม
ทำเลยทำเลย
อืม อืมโอเค
เฮ้ยสุดยอดเฮ้ยกินกับดักแด้ลุงก็อร่อยว่ะ คือ สุดยอด
อืม สุดยอด
กลับไป เนี่ย
อืม
มันนัวไป
นัวเค็ม
ไปมาอีกร้านครับ สวัสดีครับผมนี่ครับผม50 บาทอยู่ไหน
โอ้ไม่มีเมนู50เลย ได้3 ไม้50ไหม
เฮ้ย
ได้นะ
ได้
ได้
อยู่ในงบ
อันนี้20 บาทอะไรก็ได้เนาะรวมกันเนาะ
ใช่จะรวมกันได้
เอาไข่ไหมไข่หนึ่ง
ราดเลยเนาะ
ได้เลยครับผม50 บาทพัทยา ของกินไม่แพงอย่างที่คิดแค่50 บาทก็หากินของอร่อยๆได้แล้ว
ใช่ครับจริงๆเขาขายไม้20 บาทเขาลดให้เหลือ3ไม้50
ตอนแรกเห็นเสื้อนึกว่าเทศกิจนะ ใส่ชุดเหมือนอะไรเหมือนเทศบาลอ่ะ
ยืนข้างกันเหมือน
เหมือนเทศบาลมาเนี่ยมาขุดถนนอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยกลัว
ก็เลย
ก็เลยต้องไปแอบไปนั่งแอบกินส้มตำตรงนู้น
ตอนแรกไม่ได้สังเกตไง
เดี๋ยวรอหมึกสักแป๊บหนึ่งนะฮะ
ไปเดี๋ยวกินนี่เสร็จ เดี๋ยวพาไปร้านลับ กับร้านก๋วยเตี๋ยวอีกหนึ่งร้านที่โคตรเด็ด
อันนี้ยังพวกนี้ยังไม่รับใช่ไหม
ยังไม่รับยังไม่เด็ดพอ มีเด็ดอีกที่หนึ่ง
ไปครับ
มานี่50 บาท
อันนี้เป็นปลาหมึก
โอ้ย ไม่ปลาหมึกจะปิวปะเนี่ย โอ้ยมันปิวแล้วโอ้ย ลมแรงจัดนี่อันนี้มีทั้งไข่มีทั้งเอ็นแล้วมีทั้งเนื้อนะ50 บาท
น้ำจิ้มราดแบบ
เอาเรื่อง
เข้มข้น
โอ้ แซ่บ
วันนี้เจอแต่ของเผ็ด
หมึกสดนะ กรุบๆน้ำจิ้มเด็ดเด็ดไหมน้ำจิ้มอ่ะ
เด็ดเลยครับเข้าไปโดนก่อนเลย
เผ็ด
สุดยอด
ผมหาของแก้เผ็ดหน่อยเฮ้ยนี่น้ำเนี่ย
ถุงละ20เลยครับ โรตีสายไหมครับ
สายไหม
ครับผมโรตีสายไหมพัทยาครับไม่ใช่อยุธยานะครับสายไหมพัทยา
ไหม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  คนไทยยี่คนลาวซาวฝรั่งกินฟรีอะไรวะมั่วหมดแล้ว
ครับผม
20 บาทเหรอ
20 บาทครับ
เฮ้ยถูกมากนะ
ครับผม
20 บาทเอามาถุงนึงไหม
ครับ
ได้อีกถุงนึงก็ได้ครับ
ถุงนึงครับผม
ครับผม
เป็น40
ขายอยู่นี่เหรอฮะ
ขายที่ทุกวันเลยครับ
สุดยอดแล้วผมมานะหาจอมเทียน
ครับผม
ของอร่อยเพียบไม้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 
ใหม่ๆสดๆทุกวันเลยครับทำใหม่ทุกวันครับครับทำเองครับ
เราทำเองเหรอครับ อ๋อไม่ได้รับด้วย
ไม่ได้รับมาครับทำ
อ้าว
ทำเองเออดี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 
เองครับ
ลมมันแรงนะครับ
เออ
เริ่มของหวานแล้ว
ของหวานแล้วพอปิด
แล้วเดี๋ยวไปร้านลับนี่ขาวหรือหวาน
ไม่เอา เอาหวานก่อนแล้วคาวต่อ
โอ้โห
อ่ะ
ตะลุยกินของจริงครับ
อืม เฮ้ย แป้งนุ่มอ่ะ ยังนุ่มกำลังเลยเฮ้ยอร่อยนะไม่หวานไปแป้งดีแป้งทำมาทุกวัน
ครับผม
สุดยอดของเรา
ครับขอบคุณครับ
ทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านลับพัทยาครับต้องมาที่นี่นะฮะน้ำลำไยสด หวานน้อยหอมฉ่ำเป็นร้านของยูทูบเบอร์ชื่อดัง
ใครครับใคร
แบงกี้
ชื่อดังนี่คือเสียงดังใช่ไหม
<laughs>
น้ำสดชื่นนะน้ำลำไยแบบน้ำสดชื่น
น้ำสดชื่นนะครับ
เราจะมีออกอีกตัวหนึ่งเป็นชื่อน้ำแบรนด์ใหม่น้ำว้าว
น้ำว้าว
เออน้ำ กินแล้วว้าวไง
<laughs> ว้าว
เออ
ว้าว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 เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาให้ชิม
เราลองเข้าไปดูข้างในกันครับ
อันนี้ก็ มีหลายน้ำนะครับผมแต่ว่าน้ำว้าวไม่ได้ทำอันนี้คือน้ำว้าวนะเปลี่ยนแปลงก่อนเป็นน้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าว
กินแล้วสดชื่นว้าว
เดี๋ยวเอาทีละตัวเลยดีกว่าแนะนำหน่อยมีอะไรบ้างครับ
อันนี้เป็นน้ำส้มครับผม ส้มคั้น
น้ำส้มสด
อันนี้ออกหวานอันนี้น้ำส้มเปรี้ยวฝั่งนี้น้ำส้มเปรี้ยวน้ำมะพร้าว
เปรี้ยว
ไฮไลท์ก็คือตัวนี้เป็น product ใหม่เพิ่งทำได้เป็นน้ำเก๊กฮวยลำไย มีที่เดียวที่นี่ครับผมมีเก๊กฮวยลำไยหอมสดชื่นแล้วนี่เป็นน้ำลำไย
น้ำเก๊กฮวยลำไย
original
อ๋อนี่น้ำลำไยอย่างนี้ผมเห็น
นี่ น้ำลำไย เห็นที่ไหนครับ
ในช่องแบงกี้นี่แหละ
อันนี้คือเป็น original แต่ว่าไม่ชอบแล้วเราชอบน้ำเก๊กฮวยมากกว่าตอนนี้เพราะมันหอมกว่า ใครไม่ชอบกินน้ำลำไยก็กินน้ำเก๊กฮวยได้
แต่เป็นเนื้อลำไย
เป็นน้ำลำไยใช่ถูกต้องครับผมมาให้ลองชิมกินเลยไหมอันนี้ไม่มี50
ครับผม ฮะ
บาทนะ
ไม่มี
มันเริ่มต้นที่59 บาท
59ไหนครับ
เป็นน้ำเก๊กฮวยเฉยๆ
น้ำเก๊กฮวยเฉย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลดให้ให้ดูครับนี่
เรื่องมากด้วยเหรอ
อันนี้ 79 บาท
นี่นะฮะ
79 บาทนะครับผมได้เนื้อลำไยครึ่งกระปุกแต่ว่าเป็น
9
ลำไยพวงทองนะเนี่ย เกรดพรีเมียมเลยคัดไซส์มาอย่างดี
ครับ
ขาวๆอวบๆบึ้มๆแน่นๆลองนะผมจัดเลย
บึ้มบึ้มผมลองเลยนะ เปรี้ยวปากเลยครับ
เปรี้ยวปากไม่ใช่ลำไยบูดนะเปรี้ยวอ่ะ
ลองชิมครับ มี กลิ่นของลำไยเลย
เนื้อนี่ขาวมากนะครับลำไยมา
ขาวโบ๊ะเลยครับ
คัดใส่ขาวๆมาใช่ครับผม
คัดกับมือเลยป่ะครับ
คัดกับมือเลย
อ๋อนี่ใช้หลอดจิ้มอย่างนี้ฮะ
ใช่ครับผมเอา
เฮ้ยมัน
จิ้มยากนิดนึงนะ
ผมอยากจะจิ้มไม่เก่ง
เอาเข้าไป
เดี๋ยว
เนี่ยจิ้มไม่โดนสักทีเนี่ยเสียวแล้วเนี่ย จิ้มนะครับเสียบเลยเอาละ
ฮึบ ฮึบ ไม่โดนครับ
อาจจะกินยากนะเนี่ยต้องทำซ่อมเฉพาะแล้วเนี่ยมาแล้วนี่มาแล้ว
นี่มาแล้วครับ
ดูเนื้อลำไย
นี่ครับน้ำสดชื่นมีขายที่ไหนอะครับ
นี่แหละพัทยาครับผม
พัทยา
ส่งได้ส่งเดลิเวอรี่ได้ทั่วประเทศสั่งได้ที่เพจแล้วผมเพจน้ำสดชื่นเลย
เอา
ค่าส่ง200นะส่งรถเย็น
เดี๋ยวผมทำธุรกิจด้วยครับ
ได้ยังไง
ผมปลูกลำไยผมมีต้น
จัดมาเลยเอามาเลย
มี8ต้นครับ
ในเก๊กฮวยก็หอมชิมเก๊กฮวยหน่อยไหม
ได้ครับ
คอร์ฟิลเลยเก๊กฮวยอะลองดู
เก๊กฮวยแต่ว่าเป็นเนื้อลำไย
ใช่เก๊กฮวยเนื้อลำไย
น้ำสดชื่นเหมือนกัน
สีสวยมาก
สำหรับคนที่ไม่ได้ชอบ ลำไย
ใช่แต่ก็มีลำไยนะ <laughs> ไม่ชอบแต่ก็มีลำไย เปิดเลย นี่เป็นไง
อันนี้ก็แบบอีกแบบนึง
อันนี้สดชื่นกว่า
แล้วแต่คนชอบ
ใช่ใช่แต่เนี่ยก็ใครชอบเก๊กฮวยก็คือแบบกินทุกวันอ่ะกินจนเบาหวานขึ้นอ่ะเนี่ย ที่นี่คือ ใส่น้ำตาลน้อยนะสูตรน้ำตาลน้อย ใช่
ห่วงใยเรื่องสุขภาพด้วย
ไม่น้ำตาลแพง เราใส่น้อยเอาจริงเดี๋ยวโดนภาษีค่าความหวานอีก
ก็
ไม่เราอยากให้
เลยหวานน้อยอยู่แล้ว
ใช่เราอยากให้ความหวานจากลำไยออกมาแท้ๆเลยไงเราคั้นความหวานออกมาจากลูกลำไยแท้ๆเลยเนี่ย
มาเดี๋ยวเราจะลองผสมกันดูครับเป็นสูตรใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นในน้ำสดชื่น
ว่ะน่าลองทำ
นี่ครับ
ดูนะครับพร้อมกันเป็นไงฮะ เฮ้ยน่าลอง
มันก็หวานฝั่งหนึ่งอะ หวานฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหวานน้อย
กำลังดีมาครับผมไปเราไปหาอะไร50 บาทกินดีกว่า มาร้านต่อไปเลยดีกว่าไหม
ร้านต่อไปอันนี้เลยครับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ใช่ประเด็นคืออะไรรู้ไหม35 บาทเอง
อุ้ยถูกกว่าเชียงใหม่นะ
เอาจริงนะ
จริง
เอาเลย
ไปครับเดี๋ยวไปดูครับ
ไปกินฟรีเฮ้ยคนท้องกินฟรีตายแล้ว
ต้องถามไหมครับว่า
วันนี้
แบบนี้ผ่านหรือเปล่า
แบบนี้ผมกินฟรีไหมครับเนี่ย ได้ไหม
เอาได้
โอเคท้องอยู่นี่ท้องอันนี้คือท้องมาร
ธรรมดา35พิเศษ45เฮ้ยแต่มีงบ50เท่า45เลยนะครับ
45 บาทเลยจัดไปครับผมเอาเป็น2ถ้วยครับผม
เอาเส้นอะไรดีคะ
ผมเอาเส้นบะหมี่เหลือง
มีเหลือง
ครับผมเอาหมี่ขาวครับ
5 บาทเหลือ2คนได้น้ำอีกขวดหนึ่งเลยเนี่ย
อุ้ย มาแล้วครับเดี๋ยวอันนี้45 บาทนะครับเป็นพิเศษเพิ่ม10 บาทนะครับโห
โคตรเยอะบอกเลย
ได้เยอะด้วย
ไม่ผิดหวัง
เดี๋ยวมาปรุงตรงนี้นะครับ
ไฮไลท์เครื่องปรุงนี่อันนี้เดี๋ยวให้ดูอันนี้เป็นพริกขั่วผีบอกนี่ในไหในไห
ไหน
นี่พริกขั่วผีบอก โคตรเผ็ดบอกเลย
อันนี้โคตรเผ็ดนะ
ใช่
ผมใส่น้อยไปก่อนนะ
ต้องสบายเฮ้ย45 บาทแล้วเนี่ย
โอ้โห
น่าโคตรเยอะดูดิ เหมือนเดิมคอนเซ็ปต์ร้านนี้นะครับอร่อยให้เยอะราคาถูกแม่ค้าเอากำไรมาเนี่ยขายเอาอะไรเนี่ย เอาสังคม
สังคม
เอา นี่ไฮไลท์เลยคือนี่ต้องตักก้นๆนะ นี่พริกผีบอกต้องตักก้นๆขึ้นมาแล้วก็ใส่ไปเลยนี่
โอ
ใส่ไปเลย้ สัก2 ช้อนไหมอย่างนี้นี่แล้วนี่ที่เด็ดเลยคือ ซอสพริกใส่ไปแล้วผมนี่
กินก๋วยเตี๋ยวผมมึงเคยเห็นใส่ซอสพริกครับ
เอาจริงไม่ต้องใส่น้ำตาลซอสพริกคือจบน้ำส้มไม่ต้องก็คือมันรวมอยู่แล้วไงเปรี้ยวหวานอยู่ในซอสพริกเลยลองดูดิไม่เคยกินใช่ไหม
ไม่เคยเลยครับ
ต้องลอง
ต้องลองแล้วผมใส่น้ำตาลไปหน่อยเนาะ
ไม่เป็นไรต้องมีถั่วด้วยถึงจะครบสูตรใช่ปะ
นี่
ใช่นี่ใส่ไปเลย ถั่วผีบอก
ถั่วผีบอก
ใส่ไปเลยอย่างเงี้ยเลยเห็นไหมใส่ไหมใส่ไหม
ใส่ครับใส่ด้วยครับ
นี่ใส่ไหมครับไม่ห่วงเครื่อง45 บาท
ไปเดี๋ยวเราไปกินกันครับ
ครับผม
มันแน่นจนแบบ
แม่ค้าให้ประชดด้วยเนี่ย
แทบจะคนไม่ได้แล้ว
อุ้ยมันเยอะหรือมันอืดเนี่ย
ยังเพิ่งมาครับ
อ๋อเอาเพิ่งมาเหรอ ให้เยอะเกินแม่ค้า นี่ร้อนๆต้องกินน้ำสดชื่นเอามาเผื่อด้วยเป็นไงเอามาแก้เผ็ดแก้เผ็ดน้ำลำไยนะครับผม
วันนี้ผมกินไป2 กระป๋องแล้วนะ
จริงไหม
สดชื่น
หอมน้ำลำไยมากหอมลำไยมากจริงไม่ได้อวยตัวเองนะเนี่ย ไฮไลท์ของร้านนี่คือน้ำตกหมูอ่ะเลือดเขาจะข้นเป็นพิเศษ ดูดไม่ขึ้นให้ด้วยมันเยอะเอามาใหม่นี่ไปตรงนี้ ดึงมาก่อนนะเราซูดเลย
โอ้
พอเลย แล้วก็ อย่างนี้ไปเลย
อย่างนี้นะฮะ
อ่ะไปปล่อยลมก่อน แล้ว
เบื้องหลังนี่ผมตัดลงได้ไหม
ได้
ตลกลงเบื้องหลัง
เอาเลย
เอาละครับ
ไป เฮ้ยใจเย็นเป็นอะไร
มีขำอ่ะ
อะไรมึง มา
ขอใหม่ครับขอใหม่
อย่าเริ่มต้นอ่ะเริ่มต้นอ่ะอย่าเพิ่งทำเยอะเราเริ่มแค่นิดเดียวก่อนประมาณนี้ ดูนะ
ครับ
ปล่อยลงก่อน
อ๋อเมื่อกี้ผมผิดอ่ะดิ เมื่อกี้ผมแบบ
หน่อยเอาลมออกก่อน
หายใจเข้า เอาลมออกก่อน
เราต้องหายใจออกก่อนแล้วหายใจเข้าพร้อมกับซูดเข้าไปไป ดีเห็นไหมง่ายๆสุดยอด เรื่องอย่างนี้ ความข้นของเขาเป็นไงข้นคากเลือดเน้นๆ อารมณ์เหมือนมันกินน้ำตกแล้วเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือดีถูกมาได้เยอะด้วย
ใครอยากได้คนหรือว่าใครอยากได้เผ็ดก็ปรุงเอาครับ
เอามาพูนช้อนเลยอย่างนี้ แล้วก็บริหารกรามอย่างนี้ แล้วอ้าปาก
ลองดูครับ
สุดยอด
สุดยอดครับ
มา
มันสะใจ
อยากกินนี้เดี๋ยวไปร้านอื่นต่ออย่าเพิ่งอิ่มนะ อย่าเพิ่งอิ่มเดี๋ยวไปร้านอื่นต่อ มา let's go ไปเคี้ยวแล้วก็เอาเลย ขึ้นหูไหม ไปร้านอื่นต่อดีกว่าไป ครับไหวไหม
น้ำตาไหล ของหวานล้างปาก
ปิดท้ายเลยครับผมวันนี้ปิดท้ายที่สูง
เอาช็อกโกแลตเลยผมอ่ะ
มาครับผมเอาสตรอเบอรี่ rainbow ผมตัวละ50 บาทนะที่นี่และอีกอย่างหนึ่งวิวหลักล้านนะผมตรงนี้นะ วันนี้อิ่มว่ะ มาปิดท้ายด้วยร้านสุดท้ายครับผม
ตะลุยของจริงเลยครับ
วิวสวยไหมร้านสุดท้าย
โอ้โหวิวก็สวยครับ แล้วก็ของกินก็อร่อยทั้งนั้น
นี่50 บาทไม่ได้เยอะเหมือนกันนะอันนี้เป็นเบอร์รี่
เยอะมาก
rainbow อ๋อเปรี้ยว มันดีว่ะ
เข้มข้นช็อกโกแลตกล้วย เย็น
ขึ้นสมอง ไปต่อไหมหรือว่าพอละคลิปนี้
พอแล้วครับ
พอเหรอ
พอก่อนเดี๋ยวเอาไว้ EP อื่นบ้าง
โอเคทริปหน้านะพาไปจัดใหม่ทริปหน้ากลางคืนดีกว่า
ถ้าใครอยากดูแบบการกินแบบดุดันกว่านี้ต้องไปที่ช่องแบงกิ
ครับผม
อยากให้ฝากช่องทางและผลงานหน่อยครับ
ครับผมก็แพลตฟอร์มนะครับทุกโซเชียลเลยแบงกี้ครับผม BANKII แค่นี้แหละ
วันนี้ต้องขอบคุณแบงกิมากที่แบบ
ขอบคุณมากครับผม
พาผมตะลุยกินพัทยาไม่แพงอย่างที่คิด แล้วก็ของก็อร่อยด้วยนะครับ วันนี้นะครับพวกเราต้องขอลาไปก่อนนะฮะฝากกดไลค์ด้วยนะ ขอบคุณสมาชิก VIP นะฮะแล้วก็ทุกคนนะที่ Super Thanks กันเข้ามานะฮะแล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสเราก็มา collab กับแบงกี้อีกนะฮะสวัสดีครับ